สวมชีพข้าบาทไทย ขออภิวาทไว้กราบ ทูลสี ดิลกรัตนฤบดี ขอกราบทูลสีใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเจ้า พระเดชพระคุณ พระบารมีปกเกศเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบ ทูล อง
เฮามาร่วมกันสร้างสรรค์โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชไม้ ว่าเป็นโครงการเดิมองค์พระบาทไทยทฤษฎีไว้จัดเป็นโครงการเมื่อสมัยปี 2504 บางคนในยุคนี้เขายังเกิดบาตันสมเด็จพระเทพทรงสนองปณิธานจัดเป็นโครงการอนุรักษ์สืบต่อ พันธุกรรมนั้นคืออะยังคือการสืบสานจากรุ่นอุ้ยรุ่นป้อหมู่ลูกหลานได้สานสืบต่อขยายแตกหนอต่อกิ่งต่อหัก แต่ก็เหมือนดังองค์พระเทพรัตนราชสุดาสืบปณิธานมาจากสมเด็จป่อ
นานาพันธุ์ไม้จะได้สืบลูกหลานเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมเอาไว้ ลองมาสืบพันธุ์กันว่าต้นไม้คงมีแนวโน้มใกล้จะพันจะสูญหายเฮาลองมาร่วมกันกัดคิดจะสืบผลผลิตด้วยวิธีใด นานานุรักษ์ขยายก่อนตีต่อไปมันจะเกินเหตุ ต้นไม้อยู่ในป่าเขาคอนเป๋นทรัพยากรป่าไม้ประเทศ ตึงวันนี้ต๋ามตี้สังเกต บางตี้บางเขตถูกทำลายวายวอด ลงไปเมื่อสิ่งแวดล้อมเฮาถูกทำลาย มหันตภัยมันจะเกิ
ถ้าป่าไม้ขาดประเทศชาติก็พัง
ด
เพราะแม่น้ำลำธารเกิดจากป่าไม้ ขาดป่าขาดน้ำคนก็อยู่บ่ได้ มนุษย์ป่าไม้ต้องอาศัยกั๋น สิ่งมีชีวิต สิ่งสารสัตว์ อาศัยกิ๋นผักต๋ามต้นไม้ใบบัง ผืนป่าแห้งแล้งดินก็แห้งกันดาร พืชพันธุ์ธัญญาหารอันใดก็ขาด ป่าอุดมแผ่นดินแล้วก็กุ้มจัดดี แม่น้ำมาลำชีก็ไหลดีบ่ขาด ข้าวกล้าในนาได้มาเลี้ยงชาติ ดินฟ้าอากาศบริสุทธิ์ผุดผ่อง อำไพ เป้าหมายโครงการของเฮาต่อไป พัฒนาป่าไม้เมืองไทยจะน่าอยู
จัด่ทำข้อมูลสำรวจรวบรวมพันธุ์พืชตึงมวลมีอย่างปะลำ เหมือนเฮาจอมเบ็ดหาป๋าในน้ำ สายพันธุ์ไม้นั้นเป๋นอย่างใดกั๋น สำรวจแล้ววิเคราะห์บันทึก ระดมกำกึ๊ดวิธีขยายพันธุ์ วิเคราะห์ดูพืชตระกูลของมันแต่ละสายพันธุ์มากมายหลายอย่าง เพราะพืชบางชนิดมันเริ่มสูญหาย มีหลายปัจจัยได้มากล่าวอ้าง พันธุกรรมของพืชหมู่นั้น หาวิธีการสืบพันธุ์สานต่อ นายมนต์จัดโปรแกรมเป๋นขั้นเป๋นตอน อนุรักษ์ปกป้องขยายเพาะปลูก
เอาพันธุกรรมทรัพยากรลงสู่แปลงทดลองปลูกรักษาไว้ ชิ้นส่วนต้นพืชอันใดใจ๊ได้ เนื้อเยื่อเมล็ดนำไปนะขยาย เป๋นยอดเป๋นเปลือกเนื้อเยื่อนำไปเพาะเจื้อสืบสานต่อไป สู่แปลงทดลองงานเก็บฮักษาไว้เอาไปต่อยอด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ค้นคว้าศึกษาข้อมูลตลอด เป๋นโครงก๋านสืบสานต่อยอด เป๋นอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ดำรงเพื่อสนองพระราชดำริพระองค์ เพื่อบรรลุผลประโยชน์ประเทศ
ประโยชน์ได้ฮับมีมหาศาลต๋ามปณิธานพระองค์ตั้งไว้ ศูนย์พัฒนาและขยายพันธุ์ไม้ โดยปลูกไว้เป็นการศึกษา โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ศูนย์วิจัยจิตรลดา ขยายความฮู้สู่ภูมิปัญญา เป๋นหลักวิชาพัฒนาประเทศ ทั้งการศึกษาด้านโภชนาการ องค์ประกอบสำคัญหลักการเกษตร สร้างความตระหนักถึงหลักสังเกต วิเคราะห์หาเหตุการใจ๊ประโยชน์ ก๋านในรายละเอียดนั้นกา มีแถมมากมาย เฮียนหื้อเข้าใจ๋จะได้ใจ๊ประโยชน์
เพื่อสร้างจิตสำนึกหื้อเยาวชนไทยมาสนใจ๋ศึกษาเฮียนฮู้ เฮาได้ศึกษาใจ๊ปัญญากอบกู้ แหล่งเรียนรู้ศึกษาเป๋นขั้นตอน เปื้อหื้อทุกคนเข้าใจ๋ประจักษ์ ในโครงการอนุรักษ์ทรัพยากร เยาวชนรุ่นใหม่จะได้สังวรทรัพยากรของคนไทยตึงหมู่ ประโยชน์เฮาได้ใจ๊ร่วมกั๋น ข้อสำคัญร่วมกั๋นต่อสู้ เยาวชนไทยได้ศึกษาเฮียนฮู้ ความสำคัญของพันธุกรรมพืช แหมกำหื้อศิลปินได้เป๋นสื่อกลาง เพื่อเป๋นสะพานไปสู่คนรุ่นใหม่
เกิดเป๋นคนไทยไปนับอยู่นับกิ๋น ยังเป๋นหนี้เป๋นสินแผ่นดินแม่น้ำ อย่าได้เข้าหาสิ่งตี้เปิ้นห้าม เฮามาฮ่วมกั๋นสร้างความดีถวาย สิ่งเป๋นประโยชน์เฮามาจ้วยกั๋นกึ๊ดด้วยความสำนึกหน้าตี้คนไทย หนีหื้อเปิ้นเสียได้ดับจิตต๋ายไปก็หื้อเปิ้นเล่า กตัญญูภาคเพียรและความอดทน กำสอนภูมิพลพระป้อ ร.9 ฮักกั๋นสามัคคีตึงดีแต่เล่า มีศีลพระเจ้าเป๋นเบ้าหลอมรอง กาในฮ่วมกั๋นเฮาอยู่แยกหมู่เฮาต๋าย แผ่นดินไทยอยู่ตี้ไหนก็อบอุ่น
จ้วยกั๋นอนุรักษ์และพัฒนา ร่วมแก้ปัญหาพัฒนาป่าไม้ ร่วมรณรงค์ฮักษาเอาไว้ โดยเฉพาะพันธุ์ไม้ตี้ก่ำลังสูญหาย ก๋านเผาป่าสร้างความหายนะ พันธุ์ไม้สัปปะถูกเผาทำลาย นายเจ้าแม่นายมนุษย์ตังหลายจุดไฟเผาป่า พัฒนาหื้อเกิดความยั่งยืน เพื่ออนาคตลูกหลานวันนา ต๋ามพระราชดำรัสกษัตริย์ป้อฟ้าสร้างศูนย์พัฒนาป่าไม้หลายแห่ง ก๋านในพันธุ์ไม้หายากมันใก้สูญหาย หาวิธีแก้ไข ขยายเสริมส่ง
พัฒนาน้ำดินและป่าชุมชน ฝากถึงเยาวชนได้ศึกษาเฮียนฮู้ ร่วมมือร่วมใจ๋ฮักษากอบกู้สิ่งควรเฮียนฮู้ ยังมีแถมหลาย จะต้องศึกษาหื้อมันลึกๆ สร้างจิตสำนึกฐานะเป๋นคนไทย ร่วมกั๋นพัฒนาไปปลูกพันธุ์ไม้ไทยตี้มันหายาก เพราะป่าไม้บ่ใจ้ของใผ ทรัพยากรไทยของคนทั้งชาติ อนุรักษ์ฮักษาพันธุ์หายาก เปื้อหื้อลูกหลานได้หันได้ผ่อ ต่อไปต๋ามพระราชดำรัสพระป้อหลวงไทย พระองค์ห่วงใยเปื้อจะใจ๊ประโยชน์ วางแผน